สวัสดีค่ะ อี พี นี้เราจะมาทำมะยมกันนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้นเบอร์สองแบ่งครึ่งจำนวนสี่เส้นความยาวประมาณสิบห้านิ้ว พับครึ่งริบบิ้นเลยค่ะ เรามาขึ้นฐานแปดกันเหมือนเดิม ใครที่ยังทำฐานแปดไม่เป็นก็ทำตามคลิปได้เลยนะคะ เราจะใส่ขั้วไปพร้อมกันเลยค่ะ พอเราได้ฐานแปด หยิบริบบิ้นขึ้นมาทับกันสี่เส้นนะคะ ปล่อยเส้นด้านในสุดลง แล้วหยิบเส้นถัดไปขึ้นมาทับด้านบน ทำวนไปค่ะจนเหลือสามเส้น ก็จะเหลือริบบิ้นอยู่สามเส้น สอดที่ช่องแรกเลยค่ะ เส้นถัดไปสอดที่ช่องเดิม แล้วไปโผล่ที่ด้านข้าง เข้าทางเดิมแล้วไปโผล่ช่องข้างๆ เส้นสุดท้ายก็เหมือนกันค่ะ เข้าทางเดิมแล้วไปโผล่ที่ข้างๆ ทำเหมือนส้มเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ พลิกกลับด้าน ค่อยๆดึงให้เป็นรูปร่าง จากนั้นเราจะทำเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะคะ ทำเหมือนเดิมเลย จับขึ้นมาทับกันสี่เส้น ตรงนี้จะวุ่นวายนิดนึง ค่อยๆทำค่ะ พอเราถนัดแล้วมันจะแบบง่ายมาก พอจะเป็นรูปร่างมะยมแล้ว ใส่เหรียญไปพร้อมเลยนะคะ เพราะว่าเบอร์สองแบ่งครึ่งลูกเขาจะเล็กมาก จะใส่ทีหลังไม่ได้ ใส่ลำบาก แต่เขาจะมีขนาดเท่าๆกับมะยมจริงๆนะคะ เราก็ดึงให้กระชับ แล้วก็จะได้รูปร่างสวยงามแล้ว พลิกกลับด้านจะเป็นการเก็บริบบิ้นแล้วนะคะ สอดตามลายเขาเลยค่ะ ริบบิ้นชี้ไปทางไหนก็สอดไปทางนั้น ความยาวริบบิ้นปรับได้ตามความเหมาะสมเลยนะคะ ตัดทิ้งขั้นตอนนี้เลยก็ได้นะคะ ริบบิ้นก็จะได้แล้ว หรือว่าถ้าใครเสียดายริบบิ้นที่ยาวแล้วก็สอดเก็บเรื่อยๆจนหมดริบบิ้นก็ได้ จริงๆคลิปมะยมเคยทำไว้ครั้งหนึ่งแล้วนะคะ แต่ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ก็เลยอยากทำอีกรอบหนึ่ง เสร็จแล้วตัดออกเลยค่ะ จากนั้นเราจะมาใส่ขั้วให้เขานิดนึง ให้เขาสวยงาม อันนี้จะเป็นเลื่อมไซส์เล็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นเอ็น เอ็นที่ใช้ร้อยสร้อยอะค่ะ สวยแล้วเห็นไหม เดี๋ยวจะหยอดกาวให้เขาหน่อยหนึ่ง ไม่ให้เขาหลุด จะเป็นกาวร้อนหรือกาวอเนกประสงค์ก็ได้นะคะ กาวตาช้างก็ได้แล้วแต่สะดวกเลย ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่นิดเดียว ส่วนมะยมก็เสร็จแล้วค่ะ ลองลองทำดูนะคะ อี พี หน้าเจอกันใหม่ ถ้าใครอยากรู้ว่า อี พี หน้าจะเป็นอะไร กดติดตามไว้นะคะ ส่วน อี พี นี้ขอบคุณมากค่ะ